ครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจาก FaithThaiStory ดอท คอม ตอนนี้ผมมาถึงวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับ การเดินทางมานะครับก็ จะเลยมา เมืองโบราณจะถึงก่อนนะครับเมืองโบราณจะถึงก่อนก็เลยมานิดเดียวนะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นพระธุตังคเจดีย์นะครับซึ่งเป็นเจดีย์สำคัญที่สุดเลยนะครับของ วัดอโศการามนะครับซึ่งท่านพ่อลีก็ให้ความสำคัญกับพระเจดีย์องค์นี้นะครับเพราะว่า จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ ประดิษฐานพระอรหันตธาตุในยุคปัจจุบันถึง ยี่สิบแปด องค์ ซึ่ง ยี่สิบแปด องค์นี้ได้รับการคัดเลือกจากหลวงตามหาบัวด้วย ก็จึงถึงได้ว่า เจดีย์ที่นี่นะครับจะสำคัญที่สุดองค์หนึ่งเลยนะครับที่ในประเทศไทย จะมีพระเจดีย์ทั้งหมด สิบสาม องค์ด้วยกันนะครับจะมีเจดีย์องค์ประธานคือตรงกลางตรงนี้นะครับหนึ่งองค์แล้วก็มีเจดีย์บริวารทั้งสิ้น สิบสอง องค์โดยจะมีทั้งทั้งสิ้น สาม ชั้น นะครับ ชั้นละสี่องค์รวมเป็น สิบสาม องค์ นอกจากพระพระเจดีย์ตรงนี้แล้วนะครับก็จะมี สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือ พระวิหาร สุทธิธรรมมรังสีนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นที่ไว้พระศพของ หลวงพ่อลี แล้วก็ อนุสาวรีย์พระเจ้าอโศกมหาราชตรงนี้นะครับแต่นี้ต้นไม้บังอยู่ เดี๋ยวเราไปดูทีละจุดกันเลยนะครับ จุดแรกที่ผมจะไปก็คือ พระธุตังคเจดีย์ตรงนี้นะครับว่าด้านในนี้จะมีความสวยงามยังไงบ้างนะครับแล้วก็ไปกราบ นมัสการสักการะ พระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับโอเคครับ ครับทางขึ้นก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวก่อนเข้ามานะครับต้องถอดรองเท้าด้วยจะมีชั้นวางรองเท้าให้ มาถึงนี่ก็อย่าส่งเสียงดังนะครับต้อง รักษาความสงบด้วยเพราะว่ามี บางท่านก็มาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกันอย่ารบกวนกันนะครับ ครับในภายในพระธุตังคเจดีย์ชั้นที่หนึ่งก็จะมี โมเดลนะครับ นี่เป็นโมเดลที่ดูกันง่ายๆครับขนาดเล็กลงมา เป็นลักษณะสามชั้นด้วยกัน แต่ละชั้นจะมีเจดีย์บริวาร ชั้นละสี่องค์นะครับจะมีเจดีย์ประธานตรงกลาง นะครับหนึ่งองค์รวมทั้งสิ้นก็เป็นสิบสามองค์ด้วยกันครับ ตรงนี้เป็นภายในพระธุตังคเจดีย์นะครับ ที่นี่เป็นชั้นแรก ก็จะมีรูปเหมือนนะครับหลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ดูลอตุโลก็ทั้งสององค์นี้ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วยนะครับที่จริงมีอีกหลายองค์นะครับก็ด้านโน้น ก็มีพระประธานนะครับ ก็มีผู้มีจิตศรัทธาก็มากราบไหว้ ตรงนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะฮะที่ชั้นที่หนึ่ง หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่นหลวงปู่ทวด ก็จะมี หลายองค์ด้วยกัน นี่นะครับเป็นรูปในสมัยที่ท่านยังไม่มรณภาพนะครับท่านพ่อลี ธัมมธโร ตรงนี้ก็จะเป็นพระอก ที่ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ฮะ ก็จะมีหลายองค์ครับ ผมขึ้นมาชั้นที่สองนะครับของพระธุตังคเจดีย์ เข้าทางนี้ครับ ครับตรงนี้เป็นชั้นที่สองของพระธุตังคเจดีย์นะครับ ก็จะประดิษฐานรูปเหมือน พระอรหันต์ในยุคปัจจุบัน ทั้งสิ้นนะครับยี่สิบแปดองค์ แล้วก็จะมีบรรจุ พระอรหันตธาตุซึ่งอยู่ด้านหน้าของรูปเหมือนนี้นะครับ ส่วนมากแต่ละองค์ก็จะเป็น ในสายของหลวงปู่มั่นฮะ ด้านนี้เป็นหลวงปู่เสานะครับก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นอีกทีหนึ่งนะฮะ ทั้งหมดยี่สิบแปดองค์ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายวิดีโอไปนะครับ แต่คงถ่ายไม่ได้ทุกองค์เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปทีละองค์แล้วก็ ไปเผยแพร่บนบล็อกแล้วกันนะครับผมจะทำลิงก์ไว้ให้ ก็จะมีรูปเหมือนประดิษฐานไว้นะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับที่ชั้นสองของพระธุตังคเจดีย์ แล้วก็ด้านหน้าก็จะประดิษฐานพระอรหันตธาตุไว้นะครับทั้งสิ้นยี่สิบแปดองค์ ครับผมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ บนพระธุตังคเจดีย์ นะครับมีสลักจารึกไว้นะครับว่าในหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยเก้า ครับ ในหลวงก็เสด็จมาพร้อมกับ พระราชินีครับ จารึกไว้ ครับตรงนี้ก็เป็นสลักนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพระธุตังคเจดีย์ ก็จะมีการตีความหมายครับที่เป็นเจดีย์หมู่ สิบสาม องค์นี้ก็เกี่ยวกับเรื่องธุดงควัตร สิบสาม ข้อ สิบสาม ประการนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ครับตรงนี้เป็นชั้นบนสุดนะครับของพระธุตังคเจดีย์ ครับก็ประดิษฐาน พระพุทธรูปทั้งสี่ด้าน ตอนนี้แดดแรงมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อเมื่อเช้านี้ฝนตกอย่างหนักเลยครับ พอมาถึงปุ๊บฝนหยุดตก ผมก็ดีใจมากเลยครับ นึกว่าจะ ตกทั้งวันซะแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมไปดูจุดอื่นต่อครับ ครับตรงนี้เป็น อนุสาวรีย์พระเจ้าอโศกมหาราชที่วัดอโศการามนะครับ ซึ่งท่านพ่อลีก็คือ ดำริให้สร้างครับ วัดอโศการามนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่ พระเจ้าอโศกมหาราชนะ ซึ่งมีพระคุณต่อชาวโลกนะครับ ถ้าเกิดไม่มีท่านก็ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็คงจะมาไม่ถึงประเทศไทย ท่านพ่อลีเลย เลยมีความตั้งใจมากนะครับ ที่จะสร้างวัดแห่งนี้ ครับตรงนี้เป็นวิหารสุทธิธรรมรังสีฮะ ซึ่งเป็นที่ บรรจุพระศพของ ท่านพ่อลีไว้ครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยครับ จุดที่เป็นชั้นที่สองนะครับที่วิหารสุทธิธรรมรังสีนะก็จะเป็นสถาน พระพุทธไสยาสน์นะครับแกะสลักจาก ไม้ตะเคียนทองเลยนะครับ ขนาดใหญ่เลยครับสวยงามดี เป็นพระพุทธรูปครับพระพุทธไสยาสน์ครับ แกะสลักไม้ครับ สวยงามมากครับ ครับตรงนี้เป็นภายในชั้นที่สาม บนวิหารสุทธิธรรมรังสีครับ ประดิษฐานพระพุทธชินราชองค์จำลองไว้ครับ ภายในก็วิจิตรสวยงามมากเลยครับมีติดไฟด้วยมีภาพเขียน ที่เห็นพัดลมเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะว่า เอาไว้ให้ ผู้มีจิตศรัทธาครับมานั่งสมาธิถ้าเกิดร้อนก็เปิดใช้ได้เลยครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับภายใน ห้องนะฮะก็เก็บพระศพของ ท่านพ่อลีไว้ครับ ซึ่งพระศพของท่านครับบรรจุอยู่ในโลงครับสีทองครับ ครับพุทธศาสนิกชนก็เดินทางมาวัดค่อนข้างเยอะครับก็มานั่งสมาธิกันด้วยครับ บริเวณผนังนะครับก็มี ภาพเขียนมีภาพเขียน สวยงามดีครับ นี่ผมก็เดินอยู่ข้างๆ พระเจดีย์นะครับที่วัดอโศการามครับ ก็เพื่อไปยัง พระอุโบสถแล้วก็ วิหารหลวงพ่อเสียรครับ ตอนนี้แดดแรงดีครับ ระหว่างถ่ายวิดีโอไปก็พูดไปด้วยครับบางทีผมก็อายเหมือนกันนะครับเขาก็มองผมอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวผมไปตรงนี้ดู บรรยากาศตรงนี้เป็น หลังพระเจดีย์ ธุตังคเจดีย์ครับ ก็ร่มรื่นดีครับ ตรงนี้เป็นหลวงเป็นหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ในครับเป็นองค์จำลองนะครับ วิหารหลวงพ่อเสียรอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้ครับ
เราจะตรงกลาง
อ๋อตรงกลาง
มีหลวงพ่อโตหลวงพ่อโสธรตรงนู้นนะ
อ๋อหลวงพ่อโสธรองค์จำลองตรงนู้นนะครับ
อ่า
อ่าถึงแล้วครับตรงนี้เป็นวิหารหลวงพ่อเสียรนะครับ ก็มีเฉพาะเศียร
มีแต่เสียง
ครับตอนแรกสร้างไว้นะครับ ท่านพ่อลีสร้างไว้แล้วก็ว่าจะเอาไปประกอบกับ ลำตัวครับที่วัดเวฬุวันลพบุรีครับแต่มีเหตุขัดข้องบางประการครับ ก็เลยไม่ได้นำไปนะครับหลวงพ่อเสียรก็เลยอยู่ที่นี่นะครับประดิษฐานที่นี่ก็สร้างวิหารขึ้นมา ก็มีดอกไม้ครับธูปเทียน จุดไหว้บูชาได้ ส่วนตรงนี้เป็นหลวงพ่อโสธรองค์จำลองครับ แม่ชีครับต้นศรีมหาโพธิ์ที่จากอินเดียอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้ค่ะสามต้นนั่นแหละค่ะ
อ๋อสามต้นใช่ไหมครับ
สามต้นเรียงกันเลย เนี่ยต้นนี้จะเป็นต้นแรก
อ๋อ อ๋อต้นนี้ต้นแรกนะครับ
มาต้นอายุจริง
อ๋อ
วัน
อ๋อจากอินเดียเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ท่านพ่อนำมาจากอินเดีย
อ๋อ
เดินไปได้นะคะเดินไป
ครับ ขอบคุณครับ ครับตรงนี้ก็เป็นต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ที่ท่านพ่อลีได้ได้นำมาปลูกไว้ครับ อยู่ข้างๆวิหารหลวงพ่อเสียรครับ ส่วนด้านตรงนี้ครับเป็นหลวงพ่อโสธรองค์จำลองนะครับ หลวงพ่อเสียรวิหารหลวงพ่อเสียรอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนถัดไปนั้นเป็น วิหาร หลวงพ่อ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในครับ เป็นองค์จำลองเช่นกัน ส่วนต้นศรีมหาโพธิ์ก็จะจะปลูกไว้นะครับสาม สาม สามด้านนะฮะก็ด้านตรงนู้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงกลางซึ่งอยู่ด้านหลังวิหาร นะซึ่งผมถามแม่ชีแล้วนะครับ ว่าท่านพ่อ ลีได้นำมาปลูกนะครับ ซึ่งนำมาจากประเทศอินเดียครับ เดินขึ้นไปได้ครับเดี๋ยวไปตรงนี้ครับ ก็จะมีผ้าสีผูกไว้ครับ ต้นนี้ก็โตสวยงามดีครับ ครับบริเวณพระอุโบสถแล้วก็วิหารหลวงพ่อเสียร ค่อนข้างร่มรื่นครับ ก็นั่งพักได้สบายๆเลยครับ ตอนแรกเดินมาก็ร้อนร้อน แต่พอมาถึงตรงนี้เย็นเลยเพราะว่าต้นไม้เยอะมาก แต่ตอนนี้ผมเข้าพระอุโบสถไม่ได้นะครับ เพราะพระอุโบสถปิดอยู่ ส่วนพระวิหารหลวงพ่อเสียรก็เปิดทุกวันนะเข้ามากราบไหว้กันได้ ครับตรงนี้ก็เป็นต้นศรีมหาโพธิ์เช่นกันนะครับ แสดงว่าภายในวัดนี่มีต้นศรีมหาโพธิ์นี่หลายต้นนะฮะ ก็มี ป้ายบอกไว้ด้วยครับว่าเป็นต้นศรีมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าประทับ ทรงบำเพ็ญเพียรนะครับ จนตรัสรู้ คือนำมาจากประเทศอินเดียด้วยนะครับ นำมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ ก็มีคำกล่าวบูชาด้วย อาจจะผมจะเอาน้ำมา รดต้น ศรีมหาโพธิ์นะครับเตรียมน้ำมาขวดหนึ่ง